สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม mini world นะครับซึ่งในนี้เราจะเล่นกันเลยนะครับอ่าซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับในเกมในเกมแนวนี้ ไม่มีไม่มีอะไรให้ซื้อใช่ไหม โอเคลูกพี่ วันนี้ฝนก็กำลังตกอยู่นะครับ แล้วก่อนรอฝนตกแล้วก็ตัดต้นไม้ไปก่อน ทำอะไรไปก่อนนะครับ เก็บพวกไม้ที่เราปลูกไว้ก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ เรื่องผมก็ทำอะไรไว้ก่อนนะครับโอเคซึ่งหลังคาก็ต่อสูง นะครับ อันใหม่นะครับหลังคาก็ผมก็ต่อสูงนะครับโอเค ซึ่ง ตอนนี้ฝนตกอยู่ เราลองไปซื้อซื้อฝนได้ไหม นะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะโอเคก่อนไปเราพกอาหารมาก่อน แล้วเก็บพวกขยะก่อนนะครับ ขยะที่ไม่จำเป็น โอเคซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไปหาแร่มานะครับได้ได้หินนี่นะครับให้หินนี่มา ครับตอนนี้นะครับผมก็เก็บอาชีพมาแล้วนะครับ ต่อไปให้หาเพชรนะครับวิธีต่อไปก็หาเพชรแล้วก็แร่ลิเธียมแล้วก็ แล้วก็แร่ทองนะครับ โอเค เราไปลุยกันเลยนะครับ ก่อนแรกเรา เตรียมอุปกรณ์ก่อนไอเทมโอเค อุปกรณ์ แล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับ มีอาหารเนี่ยกินไหมครับนะมีไม้ให้แทะหรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมีไม้มีไม้ให้แทะหรือเปล่า มันไม่มีอาหารให้กินเลย ครับมีมานิดนึงอันนึง หาอาหารยังไม่เจอ วันนี้ลองวันนี้เราต้องนี่ใช่ไหม วันนี้นะครับเราต้องไปล่าล่าสัตว์ด้วยไหมเนี่ย เราที่ได้ มีตัวอะไรไหมอุ้ยไข่ระเบิดไข่ระเบิด ไข่ระเบิดมีไข่ระเบิดด้วย กลัวไข่ระเบิดนะครับน้อง ผมกลัวไข่ระเบิดนะครับ เอาผมขุดดินก่อน ผมมีตัวอะไรวะเป็นเหมือนไม่รู้นะครับโอเค รอผมหยุดก่อน ผมยังไม่หยุดเลยนะครับ โอ้ยเราเราโชคดีแล้วนะครับมีนี่แล้วโอเคมีอาหารเรียบร้อยโอเคมีอาหารแล้วนะ รีบกินก่อนนะครับ ยี่สิบห้าแต้ม โอเคไป พร้อมแล้วพร้อมที่จะลงเหมืองแล้วนะครับ โอ้ยก่อนพร้อมเดี๋ยวเราพกไฟก่อน เราพกท็อตก่อนนะครับไฟ ทอสทอสก่อนนะครับทอส ทอสทอสก่อนนะทอสทอสทอสโอเค ทอสต้องการไม้ใช่ไหมโอเคทอสเราเจอทอสแล้วนะครับ ครับทอสมาเลย โอเค ระหว่างรอฝนหยุดนะครับแล้วก็ลงไปเลย ค่อยลงไปเอออย่างนี้แหละดีละ สวัสดีพ่อพ่อมาโอเค ไม่ซื้อหรอกนะพ่อ ไม่พอใจอ่ะพ่อโอเคเรา มีพ่อแล้วพ่อ พ่อแม่พี่น้องประชาชน โอเค นี่นี่ ผมได้ลองขุดดูได้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคนะครับตรงนี้นะครับเป็นเหมืองที่ผมขุดไปนะครับ คือซึ่งเป็นเหมืองแบบ เล็กน้อยๆนะครับแต่เราขุดหา หาพวกทรัพยากรก่อนนะครับ หาแร่หาที่ขุดแร่ หาแร่เพชรหาอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ จริงๆตรงนี้ยังมีต่อนะครับแต่ผมแบบ ไม่กล้าไปอ่ะนะคือแบบ เราไม่กล้าไปนะครับเพราะว่ามัน ดูมืดครึ้ม โอเค แร่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขุดหินก่อน ขุดหินกลับไปก่อนนะครับ ขุดหินเพื่อจะไว้ทำอะไรไม่รู้ โอเค อันนี้เป็นแบบสามารถทำเป็นบ้านได้เลยนะเนี่ย เป็นบ้านเล็กๆนะครับ สามารถทำได้ นี่ขุดดิขุดหินไป หินไป ตอนนี้ผมยังไม่เจอไคยาไนท์เลยนะครับ ไคยาไนท์อะ ไคยาไนท์ก็คือแร่สีฟ้าๆครับนะ รู้จักหรือเปล่า ถ้ารู้จักก็รู้จัก ถ้าไม่ไม่รู้จักก็เงิบ โอเคเราขุดดินเอ้ยขุดหินก่อน ต้องการหินไปเยอะๆ ไม่เหมือนกันเราขุดหินไว้ทำไม เพลงคริสต์มาสมาแล้ว เพลินเพลิดเพลินมาก เพลงคริสต์มาสจะมาทำไมเนี่ย พี่คริสต์มาส จริงมันสามารถสามารถลงไปได้อีกนะครับ เลื่อนรถเลย ค่อยๆลงก่อนนะครับ ค่อยๆลง นี่นะครับที่ผมต้องเก็บหิน เพื่อเอามาไว้แบบนี้นะครับ ที่ผมต้องเก็บหินเพราะว่าจะได้เอามาป้องกันนะครับ ป้องกันพวกไอ้เนี่ย พวกน้องมอนนะครับ พวก monster ป้องกันไว้ไม่ให้มอนมันมาเกิด อ่า ป้องกันไว้นะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เราโชคดีแล้วนะครับ เราปักท็อตก่อน ท็อตไว้ก่อน โอเค นี่ครับเราเจอของใหม่แล้ว นั่นก็คือแร่ลิเธียม ต้องใช้ที่ขุดให้เป็นประโยชน์นะครับ วัสดุที่ขุดอะ เจอถ่านขุดมาก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรารวยมากเลยนะครับ เราเจอแต่ของดีๆ โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาขุดไว้เรื่อยๆนะครับ นี่จะหาเหมืองแร่มันต้องขุด วันนี้ลองได้เจ็ดแล้วนะครับ เลเวลของผม โอ้ถ่านเยอะมากเราขุดไปนะครับ ไปเยอะๆเลย
นี่ไงก็ออกอายุเรานี่หว่าสี่หก นี่ออกสี่เจ็ด ตอนนั้นมันออก อ๋อนั้นออกวันที่สิบหก หกสี่หก เกิดวันที่สิบห้า
เจอที่ขุดมาเจอเจอนี้นะครับเพชร
อ๋อวันที่สิบหกสี่สี่
โอ้โหเยอะมาก ได้เลเวลเยอะมากเลยนะครับ ขึ้นไปขึ้นไป
แล้วออก
ขึ้นไปดีครับ
ตัวกลับ เจ็ดสี่
ตอนนี้เราได้แร่มาเยอะแล้ว ถือว่าวันนี้นะครับ เราก็โชคดีไปอีกนะครับ ไม่เสียแรงเลยนะครับ ในการขุดเหมืองอะ เราจะทิ้งทำไมอีเตอร์เหล็ก วิธีการทิ้งอีเตอร์เหล็กแล้วก็กดค้างไว้ที่อีเตอร์เหล็ก กดค้างอีเตอร์เหล็กนะครับ ในมือถือนะ แต่แต่ผมไม่รู้ว่าในคอมพิวเตอร์มาเล่นยังไง เพราะพวกในคอมพิวเตอร์มันกดทิ้งออกยังไง เพราะอันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ ลิเธียมเยอะมาก ไม่มีนะ โอเค ขึ้นไป
อะ
ทำกันบ้านบนนี้ได้ไหม
ก็ได้แต่ต้องเอาเอาหนังสือเอาอะไรเขามาวางไว้ตรงนี้นะ เอาไปย้ายตรงนู้นแล้วคุณก็เอาโต๊ะมามันจะได้เอาของเขามาวาง
นี่นะครับ ต้องขุดตรงนี้ไว้นะครับ
เต็มหมดเลยนะไม่มีที่วาง ก็รอคุณทำเสร็จก่อนก็ได้ คุณก็ทำโต๊ะกินข้าวสิแล้วก็เอาโต๊ะมาวางจะได้ตัดวางเรียงให้เขา เออก็เหมือนทุกครั้งอ่ะ
โอเคนะครับ เนี่ย
เป็นยูทูบเบอร์อยู่ เออคุณก็ทำตรงนั้นจะได้ ไม่ได้เล่าค่ะ
ทำไมถึงชอบไทยเทพไทยครับ
ชอบใครชอบมัน
นี่นะครับ เราก็ต้อง เราต้องการลาวาด้วยนะครับ เพราะว่า ลาวาเป็นสิ่งสำคัญ โอเค ค่อยๆเดินนะครับ กดชิปไว้ เดี๋ยวเราปักไฟไว้ตรงนี้ก่อน ไฟเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โอเค เหมือนว่าถ่านเยอะมากเลยนะครับ ถ่านนี้ ในเกมเนี้ย <coughs> เจอแร่เหล็ก ขุดมาเยอะๆนะครับ จะได้ฟาร์มกันนะครับ ฟาร์มแร่เยอะๆ ฟาร์มกันเยอะๆนะครับ แร่นี้ นี่นะครับ เราได้แร่เหล็กนะ เอ้ย แร่เหล็กแล้วนะครับ ถูกแล้ว โอเคนะครับ โอ้ โอเค ขึ้นมา โอ้ โอ้ ตกใจหมดเลย ปัง ตกใจ ปัง โอ้ หัวใจสั่นเลยฉัน โอเค ซึ่งแร่ก็เราก็ขุดมาเยอะเลยนะครับ อ่า ขุดแร่เราขุดเยอะแล้ว โอเค ต่อไปให้เก็บ obsidian นะครับ ซึ่งในนี้นะคะเราได้ achievement แล้ว โอ้โห สอง achievement เลยนะครับ เราได้ achievement แล้วนะ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน อื่นๆนี่ได้แร่ลิเธียม achievement นะครับ เราเก็บ achievement ได้แล้ว โอเค ไม่มีแล้วนะครับ โอ้ ได้มา สิบสอง เลเวล โอเค
กินน้ำตามไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันหาทางกลับก่อนนะครับ
กินแล้วห้ามพูดด้วยเหรอ โอ้
วันนี้จะกลับก็ต้องหาทางกลับก่อนนะครับ ซึ่งทางกลับผมรู้นะครับว่ามันอยู่ไหน แต่เรานั่นแหละ แต่เราเราไม่รู้นะครับ ลืมแล้วหลงทาง ความจำ โอ้ย ความจำนะครับ ลืม ลืมแล้วว่าอยู่ตรงไหน ผมลืมความจำนะครับ
เสียดายปุ่มคุณทัชสกรีนไอ้ไอ้
ผมไม่ค่อยรู้หน่อย
เรียกว่าอะไรวะ
จำไม่ได้นะทางกลับอยู่ไหนเนี่ยโอ
ใช่ไหมมันทำมานานแล้วใช่ไหมส้แกนอ่ะเมื่อก่อนส
ไม่นานหรอกก็หลายเดือนแล้ว
หลงทางเลยนะเนี่ย
เมื่อก่อนสแกนได้ใช่ไหม
อืม กลับไม่ได้นี่กำนะเนี่ย
ตกใช่ไหมหล่นแล้ว
กำเลย
ก็มีบ้างอะไร
จอชัดขึ้นเนี่ย ไม่มีเส้นละ ซื้อใน Lazada มา
กำเลยกำเลยกำตามสนอง
ซ่อม
กำตามสนอง
นั้นไปซ่อมจอเท่าไหร่นะ
ก็ไม่แพงหรอกมั้งสี่ห้าร้อย
ที่ผมซื้อมาสองร้อยแปดสิบ
ถ้ามีสองร้อยก็คุ้มนะ เอาตังค์ซื้อ
เก็บไว้ให้มันเลย
เอ็กซ์ เอส มันเหลือเท่าไหร่
เช็คต้องที่ห้องช่องนี้ไง
หมื่นสี่ห้าร้อย
ซื้อไป
หมื่นห้า
ผูกสัญญาอะไร เอ็กเอสเหรอ
อืม หมื่นห้า งบตั้งงบไว้หมื่นห้า
ชอบตัวเล็กเหรอ
ฮะ เอ็กเอส เล็กเหรอ เทนอะ
หมื่นสี่
โอ้หาหาที่กลับแล้วนะครับ หาที่กลับคือตรงนี้นี่เองนะครับ โอเค
ซื้อมือสองเนี่ย
เราปิดคลิปเลยนะครับ
ค่อยซื้อเครื่องใหม่น่าจะเป็น
คลิปก่อน
ยังไงเออแต่สัมผัสดีขึ้นเยอะเลย
โอเค ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับพอดีพ่อพ่อไม่ได้เจอกันนานแบบเลยนะครับ
โอ้
โอเค เราปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ภายหน้าครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ เรามีต่ออีกนิดนึง เพราะเราจะไม่ขึ้น นะครับ มีต่ออีกนิดนึง โอเค ต่อไป สวัสดีครับ มีแค่นี้แหละ <laughs> มีมาเพื่อแค่นี้นะครับดูดิ ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้ สิบสองโมงแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ